ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมเสกสรรขายที่ดินเขตปริมณฑลนะครับครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินแปลงเนื้อที่227ตารางวานะครับของเราอยู่ที่ตำบลบางปลาอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะครับ ของเราขายพร้อมสิ่งปลูกสร้างเลยนะครับก็จะเป็นห้องให้คนเช่านะครับมีอยู่ประมาณ36ห้องนะครับรายละเอียดเดี๋ยวผมพาไปชมด้านในนะครับเดี๋ยวผมให้ดูเส้นทางการเดินทางก่อนนะครับเพราะของเราเนี่ยคืออยู่ในแหล่งชุมชนนะครับใกล้ความเจริญนะครับ จากตรงที่ผมยืนอยู่นี่นะครับถนนเส้นนะครับเราวิ่งไปตรงนี้นะ นี่ครับตรงๆนี้เลยครับจากตรงนี้นะครับเราวิ่งไปประมาณ4กิโลนะครับเราจะถึงตัวอำเภอบางเลนนะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงตัวจังหวัดนครปฐมนะครับก็อยู่ที่ประมาณ38กิโลนะครับนครปฐมนะเราจะไปทางนี้ก็ได้นะครับหรือว่าเราจะไปด้านแถบเนี้ย ได้เหมือนกันนะครับเรา เดินทางได้หลายเส้นทางนะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงห้างเวสเกตนะครับก็อยู่ที่ประมาณ46กิโลนะครับแล้วก็จากตัวนี้นะครับไปถึงศาลายาพุทธมณฑลก็อยู่ที่ประมาณ41กิโลนะครับอันนี้คือเส้นทางในการเดินทางของ FC ผมนะครับ เนี่ยครับของเราติดถนนนี่เลยนะครับถนนเนี้ยถนนหลวงนะ เนี่ยแล้วก็รอบนอกที่เราเห็นเนี่ยครับอันนี้ก็จะเป็นชุมชนมีเซเว่นนะครับมีความเจริญมีตลาดนัดนะครับ เหมาะสำหรับท่านที่กำลังมองหาที่ดินนะครับพร้อมสิ่งปลูกสร้างนะครับแล้วก็มีกิจการห้องให้คนเช่าอยู่แล้วก็ห้องเช่าของเรานะครับ คนอยู่ค่อนข้างเกือบเต็มเลยนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเจ้าของบอกว่าคือก่อนหน้าที่จะมีโควิดเนี่ย ลูกค้าที่มาเช่านะครับอยู่เต็มแทบทุกห้องเลยนะครับเพราะว่าของเราเนี่ยไหมสังเกตดูจากรถแล้วก็โรงงานนะครับนี่นะ เนี่ย ถ้าเราจะทำธุรกิจได้เลยนะครับ ครับเราไปเข้ารายละเอียดกันนะครับของเรานะ เริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับอย่างนั้นเนี่ยประมาณนี้ประมาณที่เห็นแนวรั้วนะครับจากนี้มานี่เลยนะครับเนี่ยครับก็มาถึงเนี่ยประมาณป้ายขายยานะครับของเราหน้ากว้างนะครับหน้ากว้างที่ติดถนนนะครับก็อยู่ที่ประมาณ16เมตรนะครับแล้วก็ส่วนด้านความลึกนะครับลึกตรงไปนี่เลยนะครับก็อยู่ที่ประมาณ60นะ60เมตรนะครับ นี่ครับแล้วก็เนี่ย ร้านค้าที่ทางคนเขาเช่าขายของเนี่ยครับอันนี้ทางเจ้าของเขาก็เก็บเป็นล็อกนะล็อกละ 1,500 นะครับอย่างล็อกนี้ก็ 1,500 อย่างนี้ก็ 1,500 นะครับถ้าเราซื้อนะครับเราก็สามารถที่จะมีรายได้ เข้ามาได้เลยนะครับ ถ้าอย่าง อันนี้เจ้าของนะครับสวัสดีครับเจ๊ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับวันนี้ผมให้เจ๊เป็นไกด์ให้หน่อยนะครับอย่างห้องนี้ก็ เช่าต่อเดือนเท่าไหร่ครับตัวเนี้ย
เดือนละ6,000ค่ะ
อันนี้ก็เนี่ยครับเพราะว่าเดิมทีทางร้านที่ขายโทรศัพท์
ค่ะ
ก็จะเช่าอยู่นะครับแต่พอดีมีช่วงโควิดก็เลยหยุดชะงักไปอันนี้ก็จะเช่าเดือนละ 6,000 เนี่ยไหมครับก็คือถ้าเราซื้อกิจการนี่นะครับเราสามารถที่จะได้เงินเข้ากระเป๋าแล้วนะครับเพราะว่ามีคนเช่าขายของอะไรได้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ส่วนตัวนี้ก็เป็นโต๊ะสนุกนะครับเนี่ยนะ
โต๊ะสนุกกับยาดองนี่เดือนละ12,000
อ๋อก็คือโต๊ะสนุกแล้วก็ยาดองก็คือตรงนี้ใช่ไหม
ค่ะยาดอง
อ๋อเนี่ยผมต้องใช้บริการแล้วผมชอบ <laughs> ผมนี่ไม่ได้เลยเจอยาดองต้องแวะ <laughs> เขาเรียกเป็นคอป่ะเรานี่นะครับนะตัวนี้ก็คือสามารถที่จะ ต่อยอดได้เลยนะครับ เพราะว่าโต๊ะสนุกเมื่อก่อนนี่ก็คือมีลูกค้าเต็มเลยนะ
ค่ะมาหยุดโควิดนี่แหละค่ะ
ครับ มันอยู่ช่วงโควิด
เดี๋ยวเดือนตุลานี่เปิดละ
อ๋อเดือนตุลานี่ก็เริ่มเปิดเริ่มแล้วเนาะครับ แล้วก็ของเรานะที่3ห้องนะครับเดี๋ยวผมจะแยกย่อยให้หน่อยส่วนนี้ตรงเมื่อกี้ที่ผมให้ดูตรงที่นาฬิกานะไม่ใช่
โทรศัพท์
ขายโทรศัพท์ก็ประมาณเดือนละ 6,000 ครับจากนั้นก็จะมี ห้องนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ ห้องนี้เดือนละ3,000ค่ะห้องกระจก
อ๋อเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงครับตัวนี้นะอ๋อตัวนี้นะเนี่ยที่เป็นออฟฟิศเนี่ยนะ
เดือนละ 3,000 ค่ะ
ครับเดือนละ 3,000
ค่ะแล้วนอกนั้นก็เดือนละ2,000
ครับแล้วนอกนั้นก็จะเป็นเดือนละ 2,000 นะครับนี่นะเนี่ยเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูนะครับ เพราะคนอยู่ตอนนี้ก็คืออยู่แทบจะเกือบเต็มแล้วนะครับนี่นะ นี่นะครับอันนี้ก็จะมีผู้เช่านะครับนี่นะ ถ้าเราเนี่ยครับเราก็สามารถที่จะดำเนินการธุรกิจได้เลยถ้ากับว่าห้องที่มีคนเช่าอยู่เนี่ยจะมีอยู่แยกออกไปประมาณ33ห้อง
ค่ะ
ครับไอ้ส่วนที่เป็นห้องใหญ่อย่างห้องละ 6,000 3,000 เนี่ยจะมีอยู่3ห้องนะครับ
6,000 3ห้องแล้วก็3,000 1ห้อง
อ๋อ 6,000 6,000 มีอยู่3ห้อง
3,000 1ห้อง
แล้วมี 3,000 อยู่1ห้องนะครับ
ค่ะ
ท่านใดที่อยากจะเห็นพื้นที่จริงนะครับที่ดินเนื้อที่227ตารางวานะครับก็คือเป็นกิจการห้องเช่านะครับก็สามารถที่จะนัดผมแล้วก็มาชมได้เลยนะครับ
ปลูกเต็มเนื้อที่
ของเราเนี่ยคือปลูกเต็มเนื้อที่เลยเนื้อที่227ตารางวานะครับ
ค่ะ
น้ำไฟพร้อมแล้วก็ การันตีเรื่องรายได้ได้เลยเจ้าของบอกนะครับอย่างน้อยเดือนหนึ่งก็ประมาณ
ค่ะ
80,000 ถึง 90,000 บาท
8 9
นี่คือการันตีได้เลยนะครับส่วนนี้คือสีหวานแหววนี่คืออะไรครับอันนี้ทางขึ้นไปชั้น2
ค่ะ ทางขึ้นชั้นสอง
อ๋อนะครับเราขึ้นไปชั้น2เป็นไงสีเขาเนี่ยโหสุดสะดุดมากเลย เดือนเดือนหนึ่งสามารถที่จะการันตีได้เลยนะครับเพราะว่าเจ้าของบอกได้เลยนะครับว่าได้ก็มีอยู่ประมาณถึง80,000 ถึง 90,000 ได้เลยนะครับ
ส่วนมากคนเต็มตลอด
ครับ ส่วนใหญ่เพราะว่ามันอยู่ในพื้นที่ความเจริญ
มันใกล้ใกล้ใกล้โรงงานไม่ต้องใช้รถ
ใช่ครับใกล้โรงงานเห็นไหมเนี่ยใกล้โรงงานใกล้เซเว่นปั๊มน้ำมันเนี่ยครับเนี่ยดูจากนี่นะ
เต็มทุกห้อง
นี่นะครับที่เราเห็นนี่นะเนี่ย ก็คือจะอยู่เต็มเลยของเราจะไปสุดนี่เลยนะสุดแนวโน้นนะครับเนี่ยสุดที่เราเห็นเนี่ยครับนี่จะอยู่เต็มหมดเลยนะ ครับถ้าเป็นด้านแถบนี้แถบนี้ก็อยู่เต็มหมดนะครับเห็นไหม นี่ครับก็คือสามารถที่จะ ซื้อกิจการสามารถที่จะต่อยอดได้เลยนะครับถ้าอย่างท่านใดซื้อแล้วถ้าไม่มีเวลา เราก็มีคนที่เขา
รับเหมาดูแล
รับเหมาดูแล ซ่อมท่อประปาซ่อมแล้วก็คือเราให้เขาเหมาไปเลย
ซ่อมบำรุงได้
ซ่อมบำรุงได้เลยนะครับไปเราไปด้านล่างนะครับนี่ด้านบนเห็นละ ครับตอนนี้ผมลงมาอยู่ด้านล่างนะครับส่วนด้านนี้ก็จะเป็นห้องเก็บของเนาะ
เก็บเครื่องมือทำความสะอาด
เก็บ ครับเก็บเครื่องไม้เครื่องมือนะครับส่วนด้านล่างนี่ครับเห็นไหมด้านล่างนี่ก็คือก็จะมีผู้เช่านะครับอยู่แทบจะเต็มทุกห้องเลยนะครับแต่ด้านบนเนี่ยคือเต็มหมดแล้วนะครับ เพราะของเราคือใกล้โรงงานใกล้โรงพยาบาลใกล้ตลาดนัดนะครับเพราะจากตัวนี้ไปอำเภอบางเลนก็อยู่ที่ประมาณ4กิโลเองครับแล้วก็แป๊บเดียวนะครับใกล้หมอใกล้ความสะดวกสบายนะครับยามเจ็บป่วยค่ำคืนแล้วก็สามารถที่จะเดินทางไปหาหมอได้แป๊บเดียวนะครับ ส่วนนี้คือด้านล่างนะครับ เนี่ยครับถ้าเราซื้อกิจการนะครับเราไม่มีเวลาเราก็สามารถที่จะให้คนเขาเช่าเขาเรียกว่าเหมาดูแลเกี่ยวกับพวกการซ่อมบำรุงดูแลอย่างนี้ได้เลยนะครับนะ ส่วนนี้ก็จะเป็นที่เก็บถังน้ำของเรา
มีถังน้ำมีปั๊มออโต้
ครับ เป็นปั๊มออโต้นะครับ
ก็สุดแค่นี้ค่ะ
ครับก็คือจะสุดแค่นี้นะเนี่ยครับเราซอสุดเนี้ย ครับก็คือส่วนนี้ก็จะเป็นพื้นที่ของเรานะ
ค่ะ
ครับ
มีเสาหินแค่นั้นนะ
เป็น เนี่ยครับก็คือ
ข้างในไม่ใช่แล้วค่ะ
ครับข้างในจะไม่ใช่ของเรานะของเราก็คือสุดนี้นะ
ค่ะเสาหินนะคะ
เนี่ย เนี่ยของเราตัวนี้เลยเนี่ยครับ นี่ครับนี่คือเสาเขตของเรานะครับนี่ของเราคือสุดตรงเนี้ย ครับพอสุดตัวนี้ก็คือจะตรงๆไปนี่นะของเรา
เราจะสุดแค่ตรงนี้นะคะแล้วตรงนี้มันจะเฉียงนิดนึง
ครับแล้วก็ส่วนตัวนี้ของเจ้าอื่นเขานะครับ
ข้างในมีห้องเช่าเยอะค่ะมันต้องผ่านเราหมด
มันต้องผ่านเราหมดถ้ากับว่าของเราคือไปนี่นี่นะครับครับก็ขอฝากไว้ด้วยครับที่ดินแปลงเนื้อที่227ตารางวา
ค่ะ
คือพร้อมกิจการห้องเช่านะครับมีทั้งหมดรวมอยู่ประมาณ63ห้องนะครับ
ของอำนวยความสะดวกเราก็มีตู้โทรศัพท์เครื่องซักผ้าตู้กาแฟมีพร้อมค่ะ
ครับมีพร้อมเลยนะครับ ครับเมื่อกี้เนี่ยผมพาเยี่ยมชมห้องพักแล้วครับไม่ว่าจะเป็นชั้นล่างแล้วก็ชั้นบนนะครับก็คือครบหมดแล้วแต่ส่วนในห้องนะครับก็ต้องขออภัยเพราะว่ามันจะเป็นสิทธิ์ของผู้เช่าเราก็ไม่อยากจะแต่เราให้ดูสภาพโดยรวมนะว่าห้องเช่าชั้นล่างชั้นบนของเราคือมีคนอยู่เต็มนะครับถ้าท่านใดที่อยากจะเห็นพื้นที่จริงหน้างานครับก็สามารถติดต่อมาที่เบอร์โทรผมได้ครับ 0989158974 นะครับนัดผมว่าอยากจะมาชมที่ดินเนื้อที่227ตารางวามีกิจการห้องเช่านะครับก็สามารถติดต่อมาได้ถ้ายังไงก็ติดต่อล่วงหน้ามานิดนึงนะครับเพราะว่าบางทีผมไม่ว่างผมก็สามารถให้เจ้าของเขาทางเป็นไกด์ได้พาไปดูได้นะครับ ครับวันนี้ผมเสกสรรขายที่ดินเขตปริมณฑลนะครับก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็น FC ที่อยู่ในเมืองไทยแล้วก็ต่างประเทศนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านครับเจ๊กสวัสดีครับ ครับผม